มีคนบอกว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเป็นการต่อสู้ระหว่างไพร่กับอำมาตย์
มันเป็นการบิดเบือนนะครับข้อเท็จจริงโดยใช้วาทกรรมที่เป็นการโกหกอย่างยิ่งใหญ่ของขบวนการสีแดงที่มีความสามารถในการ
มีความสามารถในการบิดเบือน
มีความสามารถในการบิดเบือน
ทำไมนะครับเขาบอก
และให้ความรู้ที่ผิดๆแก่ประชาชน
เขาบอกว่าพวกเขาคือคนจน
นั่นก็ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นพวกไพร่คือคนจน
ฮะ
ส่วนพวกอำมาตย์
ฮะ
ก็ไม่รู้หมายความว่าไงแต่เขาบอกสู้กับอำมาตย์
คือคือคือเอาคือเอาความจริงนะครับมาครึ่งเดียว
ครับ
แล้วก็เอามาอธิบายในพฤติกรรมหรือในความคิดหรือในการเปรียบเทียบที่ผิด
อืม
ในขณะเดียวกันก็เป็นการด้อยความสามารถอย่างยิ่งใหญ่ของรัฐบาลที่จะชี้แจงให้ประชาชนฟังว่าประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์อย่างยิ่ง
ครับ
นะครับไม่เคยมีปัญหาเรื่องอำมาตย์ต่อสู้กับไพร่
ไพร่ครับ
นะครับพูดง่ายๆที่เขาบอกเวลานี้เป็นสงครามชนชั้นระหว่างอำมาตย์กับไพร่เนี่ยมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ไทยแล้วมันไม่มีรากฐานนะครับในทางชนชั้นซึ่งเราจะต้องอธิบายว่าชนชั้นคืออะไร
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะพูดแบบกำปั้นทุบดินซะก่อนว่าปฐมเหตุของเรื่องอำมาตย์เนี่ยน่าจะมาจากการที่พันตำรวจโททักษิณน้อยใจแค้นคลั่งแค้นแล้วก็เครียดแค้น
อืม
พลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
ที่ไม่สนองความต้องการของพันตำรวจโททักษิณ
ครับ
ก็ฟาดงวงฟาดงาด่ากระทบไปเรื่อยๆจนกระทั่งด่าอย่างตรงไปตรงมาจนกระทั่งปล่อยให้ลูกน้องขึ้นไปพูดในทีวีว่าจะแขวนคอพลเอกเปรมในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ของอำมาตย์
อืม อืม
โดยไม่คำนึงเลยว่านั่นเป็นการกระทบกระเทือนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์มีพลเอกเปรมเป็นประธานองคมนตรีนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของทักษิณโดยแท้
ปัญหาส่วนตัวก็ดึงเข้าไปให้มันเป็นนามธรรม
เป็นนามธรรม
ให้มันเป็นการต่อสู้กับอำมาตย์
เพื่อจะหาพวกให้ให้มีคนเห็นใจตัวเอง
อ๋อ ครับ
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันซะก่อนเรื่องเรื่องอำมาตย์นะครับถ้าเราเปิดพจนานุกรมดูเนี่ยจะเห็นว่ามีคำสองคำเท่านั้นที่เป็นคำอธิบายอำมาตย์
ครับ
คำอธิบายอันที่หนึ่งก็คือข้าราชการ
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องของปัจจุบัน
ครับ
คำอธิบายที่สองก็คือค่าเฝ้าค่าเฝ้าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอดีตนะครับมากกว่าเกี่ยวกับค่าเฝ้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ทีนี้อำมาตย์ที่เป็นข้าราชการเนี่ยคือใคร มหาอำมาตย์ที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทย ในหกปีที่แล้วเก้าปีที่แล้วนะครับไม่นับ สิบเก้ากันยาสองสี่ สองห้าสี่เก้า
ครับ
ก็คือพันตำรวจโททักษิณ
เป็นอำมาตย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นมหาอำมาตย์เป็นมหาอำมาตย์เพราะเป็นสมุหานายกถ้าเราดูการแต่งตัวของ
อืม
พันตำรวจโททักษิณที่ติดอยู่ทั่วประเทศก็ดีการที่ไปไหนมีคนยกป้ายผิดๆว่าทรงพระเจริญก็ดีแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นมหาอำมาตย์ที่มีอำนาจเหนืออำมาตย์เล็กอำมาตย์น้อยอำมาตย์เล็กอำมาตย์น้อยก็ได้แก่ข้าราชการทหารตำรวจนี่แหละลดหลั่นกันลงไปพวกนี้เป็นข้าราชการบ้างก็บอกว่าเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะต้องเป็นไงอาจารย์เจิมศักดิ์
ครับ
พระองค์บอกว่าต้องรู้จักหน้าที่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับต้องเคารพหน้าที่ของผู้อื่น
ครับ
ต้องอย่าคดโกง
ครับ
ถ้าคดโกงแม้แต่สตังค์เดียวสตังค์แดงเดียวก็แช่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรืออำมาตย์ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยก็คือข้าราชการทุกระดับชั้น ที่ต้องรับใช้ประชาชน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น การที่ข้าราชการที่รับใช้ประชาชนเนี่ยจะต่อสู้กับประชาชนเนี่ยไม่มี ทีนี้มันมีอำมาตย์ดีและอำมาตย์เลวไปจับรวมกันเป็นอำมาตย์สมด
อืม ครับ
อำมาตย์เลวนี่ก็คืออำมาตย์ที่รับใช้นักการเมือง
อืม
เป็นข้าหลวงแต่รับใช้พรรคการเมือง
อืม
เป็นตำรวจแต่ไปเตะประชาชนตามคำสั่งของนักการเมือง
อืม
นะครับพวกที่มียศใหญ่ยิ่งเป็นอำมาตย์ใหญ่ ทีนี้เราลองมาลองมาเทียบกันกับผู้มีอำนาจรัฐ นะครับเช่นพรรคประชาธิปัตย์เป็นต้น
ครับ
ลองนับบุคคลที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
อืม
เป็นนายทหารนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ครับ
ผมว่าไม่ได้หนึ่งในสิบของพรรค ไทยรักไทย
ครับ
ซึ่งแปลงสภาพมาเป็นพรรคที่ในทัศนะของผมนี่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายคือพรรคเพื่อไทย
ครับ
นะครับนายพลเอกทั้งหลายที่เข้าแถว ไปสนับสนุนขบวนการเสื้อแดงพวกนี้แหละคืออำมาตย์ที่แท้จริงของประเทศไทย
อืม
แต่เป็นอำมาตย์ที่เลวใครที่ ตีวัวกระทบคราดตีอำมาตย์เพื่อจะให้ถึงสถาบันกษัตริย์ ก็คือกลุ่ม พันตำรวจโททักษิณเนี่ยแหละหรือขบวนการเสื้อสีแดงเนี่ยก็ทำการหลอกลวงประชาชน นะครับอันนี้ขอให้เราเข้าใจให้เที่ยงแท้ว่า พระเจ้าแผ่นดินเป็นห่วงประชาชนข้าราชการที่เป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากจะอยู่ใต้กฎเกณฑ์ของทศพิธราชธรรม ตามรอยพระยุคลบาทแล้วเนี่ยยังถ่ายทอด เอาระบบคุณธรรม ซึ่งก็มาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่ปฏิรูปการปกครองนะครับ ว่าต้องมีคุณธรรม ต้องไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นลูกท่านหลานเธอ
อาจารย์ครับที่อาจารย์บอกว่าเขาตีวัวกระทบคราดเนี่ยก็แสดงว่าที่เขาชูอำมาตย์กับไพร่
นะครับ
จริงๆแล้วเขาก็ต้องการไปถึง
ล้มเจ้า
ล้มเจ้า
ล้มเจ้าล้มเจ้า
อันนี้อาจารย์ชัดเจน
ชัดเจนเดี๋ยวถ้าเราได้ฟัง ขณะที่ยกมือไหว้มีพวกหนึ่งจงรักภักดีแต่ก็มีอีกนับไม่ถ้วน ที่ส่งข่าวทางเว็บไซต์ที่พูดโดยเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นจักรภพหรือแม้แต่ตอนหลังที่น็อตหลุดทักษิณเองก็ตาม
ครับ
นะเมื่อสองวันที่ทักษิณออกเนี่ย มีการจาบจ้วงล่วงเกิน นะครับเป็นถึงพระองค์ท่านโดยตรงคือถ้าเป็นพลเอกเปรมเดี๋ยวนี้ทักษิณไม่กลัวแล้วทักษิณเอ่ยโดยตรงเลยเปรม
อืม อืม
ลูกศิษย์ลูกน้องทักษิณบอกเอาไปแขวนคอ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูด ผมพูดแล้วว่ารัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนด้อย
ครับ
ที่ไม่รู้และปล่อยปล่อยให้คนกระทำผิดนะแต่ว่าเขาถึงตัวเลยแต่ว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้พูดในสิ่งที่ไม่บังควรจะพูดเยอะแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาพูดตรงนี้ครับครับ อืม
นะเป็นต้นว่าจะไปพึ่งอะไรอำมาตย์ไอ้พวกอายุแปดสิบเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อ่านะครับไอ้พวกอายุแปดสิบแล้วพวกอายุแปดสิบเนี่ยจะมาชี้นำอะไรนะครับไม่มีเรื่อง
เขาทำให้กำกวมว่าเขาพูดถึงพลเอกเปรมได้ไหมครับอายุก็แปดสิบกว่า
ก็ก็
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
การการการที่กำกวมนี่แหละคือ การเจตนาเพราะเขาย่อมรู้ว่าคนที่ฟังร้อยคนเนี่ยห้าสิบคนจะคิดมาทางนี้อีกห้าสิบคน
อาจารย์สุรัตน์ฟังฟังแล้วคิดไงถามคนรุ่นหนุ่ม
จะคิดไปทางนี้ มีหนำซ้ำมีหนำซ้ำถ้าคนรู้จักเปรียบเทียบเอาไปเปรียบเทียบกับที่เขาให้สัมภาษณ์หนังสือไทมส์
ๆครับ อืม
เออเขาบอกเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไหร่เมืองไทยก็สดใสเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินใหม่ อายุน้อย มีประสบการณ์ในต่างประเทศมีการร่ำเรียนในต่างประเทศราวกับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่รู้เรื่องต่างประเทศอย่างนั้นแหละก็มันก็เปรียบเทียบกันได้นะครับแล้วก็ยิ่งหนักเลยยิ่งหนักเลยเมื่อวานนี้บอกบอกว่าเมื่อวานนี้บอกว่า ก็ใครล่ะที่โทรศัพท์ ไปบอกให้เราออก ไปบอกให้ผมออก
อืม อืม
จะไม่กลับมาเป็นนายกอีก
ครับ
แค่นี้ยังไม่พอเหรอมันจะเอาอะไรอีก ไปเปิดดูนะจะเห็นว่าพูดอย่างนี้
ครับ
ถ้าพูดอย่างนี้นะคนจะต้องไม่ฟังเป็น พลเอกเปรม แล้วคนจะไม่เข้าใจว่านี่คือการใส่ความโดยแท้เพราะว่าพระองค์ท่านไม่มีใครที่จะมาแก้ตัวแทน
อืม ครับ
องคมนตรีก็ออก หนังสือแก้ตัวแทนไม่ได้ราชเลขาธิการก็ไม่เคยเห็นออกสำนักพระราชวังก็ไม่เคยเห็นออกนะครับเขาก็พูดให้คนเข้าใจผิดนะครับ
ตกลงอาจารย์คิดว่างานนี้
เป็นอ้าวแน่นอนแน่นอนเป็นต้น
ล้มเจ้าแน่นอน
แน่นอนไม่ใช่หมายความว่าทำลายเจ้า
ทำลายเจ้า
ล้มได้เมื่อไหร่ล้มเพราะฉะนั้นก็มีการให้ลูกน้องพูดเสมอว่าอ้าวเนปาลนะ นะแบบเนปาล รูมานอฟนะ
อืมของรัสเซีย
นะ รัสเซียนะครับพูดเสมอโดยคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยจะไขว้เขวไงพวกนักวิชาการสุกครึ่งดิบครึ่งเนี่ยนะครับก็จะไขว้เขวแล้วยังมีการพูดนะว่าทำไมผมจะไม่ขอพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ทำไมผมจะไม่รู้ หลังจากที่ ตอนที่เรามาเอาสามล้านห้าเสียงห้าห้าแสนคนเซ็นถวายฎีกานั้นผมทำไปแล้วสามครั้ง
อืม
ผมทำไปแล้วสามครั้ง คือพูดให้กำกวม ว่าถวายฎีกาถึงในหลวงแล้วสามครั้ง ไม่ได้รับความเมตตาแต่ก็มาพูดอีกว่าเออ
แต่เขาก็บอกว่า หรือไม่ถึง
จะถึงหรือไม่ถึงก็ไม่รู้อ่าแต่อย่างนี้แหละก็ถึงไม่ถึงก็เสียใช่ไหม
อืม ครับ
ถึงถึงก็เสียใช่ไหมเขาพูดทำไมถ้าเขาเป็นคนที่รู้ผิดรู้ชอบรู้ที่ต่ำที่สูงแล้วก็จงรักภักดีโดยแท้จริง
ผู้อาวุโสอย่างอาจารย์เห็นอย่างนี้ผมอยากจะถามคนรุ่นใหม่อย่างอาจารย์สุรัตน์ครับอาจารย์เห็นอย่างไรที่อาจารย์ปราโมทย์ฟันธงเลยว่าเขาต้องการจะมีการเปลี่ยนแปลง
ผมผมคิดว่าการการเข้าใจ คุณทักษิณเองเนี่ยต้องเข้าใจสองส่วน หนึ่งก็คือพฤติกรรมของเขานะฮะการกระทำของเขากับอีกอันหนึ่งก็คือลัทธิที่เรียกว่าทักษิณนิยม นะฮะผมว่าในตัวความเป็นทักษิณนิยมเนี่ย มันมีชัดเจนอยู่แล้วนะฮะว่ามีนัยยะที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองการปกครอง คือเคยให้สัมภาษณ์ด้วยว่าที่สิงคโปร์ไม่เห็นฝ่ายค้านเขาตั้งคำถามอะไรแบบนี้เลย
อืม
นะฮะหรือบางครั้งเคยอ้างถึงมาเลเซียด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงเขาเขาต้องการจะให้ โลกของทุนนิยมเนี่ยที่เป็นประชาสังคมโลกเนี่ยเห็นว่ามันมีการเลือกตั้ง ที่เหลือเนี่ยไม่ต้องแล้วละจบ ไม่ต้องไปถามถึงตัวแสดงอะไรอีกแล้วทั้งหมดก็เหลือแค่เขาเอง
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างอย่างประเทศสิงคโปร์เราคงเข้าใจใช่ไหมฮะถ้าผมจำไม่ผิดมีฝ่ายค้านอยู่อยู่สองคนมั้งฮะเสียชีวิตไปคนตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวมั้งฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในระบบประชาธิปไตยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าพอแล้วล่ะเอาเอาเอาแค่ให้มันจบแค่เลือกตั้งพอ
คือให้มันฉาบให้คนอื่นมองว่าเป็นประชาธิปไตย
แค่นั้นเองและที่เหลือเนี่ยก็จะมีการพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ความเป็นทุนนิยมแบบเสรีนิยมใหม่แล้วก็ อะไรที่มันเข้ากับตัวเองทำให้ตัวเองมีสถานภาพที่ดีขึ้นมีอำนาจมากขึ้น
อืม ครับ
ก็จะปักหลักไว้อยู่ตรงนั้นแล้วก็สามารถใช้ประชานิยมเนี่ยเคลื่อนคนออกมาเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของตนได้
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับเขาเนี่ยผมผมคิดว่ามันมันคงไม่ใช่เป็นแค่เรื่องสถาบันอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าของเขาเนี่ยหมายถึงว่าต้องมีนโยบาย ต้องมีค่าตัดตอน ต้องมีนโยบายปราบปรามผู้มีอิทธิพลซึ่งหมายความว่าระหว่างคนกับประชาชนเนี่ยระหว่างรัฐกับประชาชนเนี่ยใครก็ตามที่เข้ามามีบทบาทไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี โอ เป็นสภาทนายจะเป็นเจริญวัดอักษรจะเป็นสมชายนิรภัยจิตหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้ต้องหายไปก็คือมีเขากับประชาชนโดยตรงแค่นั้นเองและเขาจะเป็นผู้ดำเนินการพาประเทศไป นะอันนี้เราก็จะจะจะเห็นได้ค่อนข้างชัด
อืม
นะได้จากนโยบายได้จาก การปราบปรามผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีอิทธิพลที่ไม่ได้เข้ามาเชื่อมกับพรรคของเขาหรือสังกัดหรือเกี่ยวข้องกับพรรคของเขาเพราะเพราะฉะนั้นเขาก็จะให้เหลือแค่แค่ตรงนั้นนะฮะ เราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีมูลนิธิหลายอย่างที่ทำงาน ก่อนหน้าที่จะมีสามสิบบาทรักษาทุกโรคเขาก็พยายามจะบอกว่าถ้ามีสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วก็คือตัวคุณ กับตัวเขา
อืม
เพราะฉะนั้นมูลนิธิถอยออกไป อะไรทำนองเนี้ยนะฮะแต่ถามว่าไอ้ไอ้ไอ้สามสิบบาทนั้นน่ะดีไหมผมก็ต้องตอบว่าส่วนหนึ่งดี แต่ในขณะเดียวกันมันมีปัญหาเรื่องของคุณภาพปัญหาเรื่องของหนี้สินโครงสร้างทางการเงินอะไรเยอะมากซึ่ง มันมันไม่ได้รับการแก้ไข ถ้าถ้ามีอุดมการณ์จริงๆมีอะไรจริงๆเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากลับไปตอบคำถามอาจารย์อีกครั้งว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะต้องต้องบอกเลยว่าต้องมีคำว่าอิซึม หรือคำว่าลัทธิ เพื่อที่จะเข้าใจเขา
เป็นลัทธิครับ
มันเป็นลัทธิหนึ่งมันเป็นมันเป็นการกระทำการเมืองการปกครอง ที่ที่ผมคิดว่าใหญ่มากๆแล้วก็เขาพร้อมที่จะนะฮะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้จะโยงตรงนั้นจะอ้างตรงนี้จะเอาไอ้นี่ไปผูกตรงนั้นตรงนี้ได้หมดซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจริงก็คือว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณสามารถบริหารประเทศให้มีชื่อเสียงและประวัติศาสตร์จารึกคุณไว้ก็ได้แต่คุณกลับไปโกงกิน คุณกลับไปร่ำรวยผิดปกติคุณกลับใช้ทุกวิถีทางในการทำมาหากินแม้แต่กระทั่งการแปรรูปรัฐวิสาหกิจแบบปตท.เราก็ยังทราบชัดเจนเลยว่าคนรอบข้างเอาไปใช้วิธีไหน
อืม
นะฮะแล้วก็คนไปรอหน้าธนาคารกรุงไทยเพื่อไปซื้อหุ้นแต่กลับไปตกอยู่แค่นามสกุลกลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งอะไรทำนองนี้นี่คือสิ่งเหล่านี้ที่เป็นการกระทำของตัวเขาเอง แล้ววันดีคืนดีเขาก็ถามว่าทำไมไม่จ่ายภาษี แทนที่คุณจะลาออกเสียแล้วก็ให้คนในพรรคเป็นเพราะถ้ามีอุดมการณ์สักอย่างแล้วต้องการต่อสู้กับเขามาก็ไม่เป็นไรไงครับเป็นเรื่องของโครงสร้างผู้นำก็ไม่ได้สำคัญเดี๋ยวก็มีคนอื่นขึ้นมา คุณหวงอำนาจถึงกระทั่งที่ว่าคุณไม่สามารถให้ใครเป็นได้แล้วคุณก็ยุบสภาและหลังจากวันนั้นก็มีปัญหามาโดยตลอดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ประชาชนเห็นอยู่กับหน้ากับตาตัวเองนะแต่เขาก็สามารถที่จะใช้สื่อใช้การตลาดใช้ยุทธศาสตร์ไอ้ล้อมประเทศล้อมโลกของเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ไปนะมันมีคำพูดคำหนึ่งนะครับอาจารย์ที่บอกว่าคุณโกหกหลายๆครั้งแล้วโกหกซ้ำๆเข้าไป ไอ้โกหกอันนั้นน่ะมันจะกลายเป็นความจริง
อาจารย์กำลังวิเคราะห์ว่าคุณทักษิณ ใช้โมเดลคล้ายๆกับสิงคโปร์ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นคล้ายๆอย่างนั้นให้มีการเลือกตั้ง แล้วการเลือกตั้งมันก็เท่ากับว่าบอกชาวโลกเขาว่าฉันเป็นประชาธิปไตยแต่ที่เหลือฉันจัดการ
ครับ
แล้วการจัดการนั้นนั้น เขาไม่แคร์ว่าจะมีสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ถ้าหากว่าถ้าจะมีก็เป็นสัญลักษณ์อยู่ภายใต้การครอบงำของเขาที่เขาใหญ่คนเดียว และเขาก็มีพฤติกรรมอย่างที่อาจารย์พูดมาเมื่อสักครู่นี้
ผมคิดว่ามีลักษณะเช่นนั้น
อืม
เท่ากับการหลักฐานในเชิงประจักษ์